สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ สวัสดีผู้ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ทั้งในและต่างประเทศนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมคลิป น่ารักทำการทำความสะอาดน้องใบบุญแล้วก็ ล้างหน้าล้างตาตอนเช้า เดี๋ยวอีกหน่อย ค่อยไปชมพลายหม่ำกับพ่อขุนช้างนะครับ ตอนนี้ เราจะมาทำความสะอาดให้น้องใบบุญก่อนตอนเช้าครับ รับแสงแดดตอนเช้าครับรุ่งอรุณตอนเช้าเช้า วันนี้ก็วันศุกร์นะครับ วันสุดสัปดาห์นะครับ เออจะพาไปดูพลายหม่ำกับพ่อขุนช้างครับ แต่ตอนนี้จะมา ล้างหน้าล้างตาให้เด็กดื้อก่อนนะครับ สักแป๊บหนึ่ง ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ เนี่ยครับใบบุญคนสวยครับ ก็วัยกำลังซนครับ ช่วงนี้ก็แม่เหมยของเราก็รู้สึกว่าน้ำนมจะลดน้อยลงนะครับ น้ำนมจะลดน้อยลงเพราะว่า ช้างมีอายุครับ เราต้องบำรุงตลอดครับช่วงนี้ น้ำนมจะไม่ค่อยเท่าไหร่ถึงมีก็มีไม่ค่อยมากนะครับ ก็อย่างว่าครับ ตามอายุตามวัยนะครับ แล้วก็บำรุงยาเต็มที่ครับ ส่วนควานหมวยก็ทำความสะอาดอยู่ฝั่งนู้นครับ ส่วนนี้ก็ใบบุญครับไปแล้วครับ ไปกวนแม่แล้วครับ ไปแล้วครับ วิ่งไปอย่างเร็วเลยครับ ไม่ให้กลับมาครับ <laughs> มาแล้วครับ มาแล้วครับ ดื้อมากครับใบบุญของเราเนี่ย ดื้อที่สุดเลยครับ นี่คือใบบุญจอมซนครับ นี่คือการเป็นอยู่ครับ ความเป็นอยู่ของเรานะครับ ที่ตอนเช้ามาต้องทำภารกิจแบบนี้นะครับ ทุกวันครับ เป็นความเป็นอยู่ที่เราต้องทำทุกวันนะครับ แบบนี้ ต้องดูแลเขาทุกวันนะครับ ให้มีอาหารการกินที่เรียบร้อย เรียบพร้อมนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งมาตักตัดอาหารครับนู่นครับ เต็มกระบะอยู่นู่นครับ ตัดหญ้ามาแล้วครับ แล้วก็ก่อไฟให้ เพื่อที่จะไม่ให้หนาวนะครับ อยู่นู่นนะครับ ส่วนนี้ก็เจเมยก็กำลังย่ำเต็มที่เลยครับ กับอาหารที่เราเกี่ยวมาให้ครับ เป็นหญ้า ที่เราเกี่ยวมาให้เป็นหญ้าขนนะครับ ส่วนใบบุญก็ไปทำอะไรอยู่ข้างหลังแม่นู่นครับ นี่ก็โดนแม่มวยเตะเอาอีกนะครับเนี่ย ผักเองวะ
เนี่ยล้างหน้าให้น้องใบบุญนะคะ
เดี๋ยวอยู่
รับแสงแดดนะคะจะได้สดชื่นนะคะน้องใบบุญวันนี้พ่อมาล้างหน้าให้นะคะ <laughs> ได้เล่นน้ำแต่เช้านะคะอยาก อยากเล่นน้ำนะคะ แตกหมด นี่ค่ะ อาบน้ำให้น้องใบบุญนะคะช่วงเช้าเช้า
จะทุลักทุเลแบบแบบนี้ครับ หยุด หยุด
วันนี้แม่กวาดขยะไม่เห็นมากวนเลย ไม่กล้ากวนนะคะเพราะ
ไม่เล่นกับแม่เราเล่นกับพ่อเลยมันเคยเล่นกับพ่อได้
ไม่เพราะแม่ไม่ได้เข้าไปในคอกไงแม่อยู่ข้างนอกแม่เอาคาบยาวๆดึงเอา
จริงๆพ่อไม่น่าจะบอกดื้อใช่ไหม
ไม่กวนเลยนะคะวันนี้กวาดขยะ <laughs> แต่กับพอกกี้นี่รู้สึกว่าจะกวนแรงนะ
โอ้ยไอ้บุญ เมื่อยพอเมื่อยทั้งตัวเลยลูก อยู่เฉยๆวะจะอาบน้ำให้ตอนเช้า
อาบน้ำเดี๋ยวเคยดูปะแป้งเต็มหน้า
เราจะได้ทุลักทุเลเลย นี่ดูสิดูสิดูสิดูกวนสิ ไปบุญ อันนี้ จะล้างหางให้ ดูสิ
เตะเตะขาหลังขาหลังไม่ถนัดมากเลย
ดูขาหลังสิ ทำไมใครสอนให้ทำแบบนี้นี่ขาหลัง ดูสิดูสิ
อาบเลยอาบน้ำอุ่นอาบเลย
มาแล้ว
เทน้ำอุ่นเลยเช็ดตัวด้วย
ไปแล้ว
เนี่ย
ไปแล้ว
จะเล่นน้ำแล้วพ่อ เมื่อกี้ก็ทำหก สุดึงแล้วนะ <laughs> เคยทำหกได้ไงกันเลย โอ้ยเนาะ พอกี้เอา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  <laughs> มาแล้ว ไม่อยู่
ดูสิ
นี่อย่าอาบน้ำแรงนะคะ <laughs> เดี๋ยวก็เตะอุ้ยเราเราไปวุ้นเตะสูงมากเลยนะ
เดี๋ยวจะแกล้งเลยครับ
<laughs> ก็จะเล่นน้ำอ่ะพ่อแกล้งน้อง
ไปบุญ หยุด หยุด ไปบุญ ขาหลังเนี่ย
ขาหน้าไม่เท่าไหร่ค่ะขาหลังเนี่ยสุดยอดนะซ้ายขวาเลยนะคะขาหลังเนี่ย <laughs> ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
หยุด
พอเดี๋ยวน้องมันก็ถนัดเตะขาหลังแหละ
หยุดล็อกไว้ล็อกไว้ ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไม่อยู่ล็อกไม่อยู่
เจเมยเริ่มไม่สนใจแล้วนะคะ เพราะน้องมันดื้อ
เหนื่อยแล้ว พอหอบแล้วพอแล้วพอแล้วพอหอบแล้ว หยุด โอ้ใบบุญใครไปว่าอะไรใบบุญเนาะ โอ้ใครไปว่าโอ้ใครไปว่าลูกสาวพ่อ ใครไปว่าอะไรลูกสาวพ่อโกรธแรงจังฮะ โอ้ โอ้นั่งโอ้พอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ลูกโกรธด้วยลูกโกรธด้วย
พอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อนหยุดก่อนหยุด ไม่รู้จะหยุดยังไง ใบบุญ ไปกินยาอะไรผิดมาเนี่ยวันนี้ดิ
เด็กหน่อยโตขึ้นกว่านี้โพกี้ไม่กล้าเล่นด้วยแล้วนี่
ไปกินยาอะไรผิดซองมานี่ดูสิ ฮะ
ขนาดจะไม่ถึงเดือนขนาดนี้นะคะพอเดือนกว่าๆนี่โพกี้ไม่กล้าเล่นด้วยแล้วนี่
หยุด หยุดก่อน
แรงเยอะเล่นล้อม
หยุด บอกให้หยุดเสียไปกินยาอะไรผิดซองมาดิ ดีด ดูสิดูสิจะมานอนกอดคนยังไงเออ
เจเมยไม่สนใจเลยนะคะกินอย่างเดียวนะคะไม่สนใจลูกแล้วนะคะ
ดูสิ หยุดก่อนหยุดหยุดคุยกับพ่อก่อนหยุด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  คุยกับเด็กอีกคุยยาก เด็กไม่ฟังผู้ใหญ่ดิ
<laughs>
จะไปเจาะยางยังไง มาคุยกับเด็กเด็กไม่ฟังผู้ใหญ่ เด็กยื้อเด็กไม่ฟังผู้ใหญ่เด็กดีดิ พอแล้วไปบุญมันหนีบขาพ่อไว้ยังไงเนาะพอแล้วไปเออพอแล้ว หยุดเดี๋ยวสิจะมากดไว้ทำไมนี่ นี่พอลุกก่อนพอลุกก่อนใครจะลุกได้ก่อน พอแล้วเหนื่อยแล้ว พอแล้วพอ พอพอก่อน เออ ไปพูดเลยเดี๋ยว
ทับท้องพอแตกแล้วนะ <laughs>
กดไว้นี่มันเป็นยังไงนี่ทำไมมันดื้อแท้นี่ฮะ
เจ็บหมอยส่งเสียงแล้วนะคะลุกไปเลยลุกแล้วแล้ว
พอแล้ว ลุกพอแล้ว
แม่ส่งเสียงเรียกแล้ว
พอแล้วให้พ่อลุกก่อนลุกพอแล้ว พอแล้ว พอเล่นพอแล้ววันนี้พอแล้ว พอแล้วลูกพอแล้ว จ้าสวัสดีจ้าแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนเลยลูกไปไปพ่อพาไปวัดดีกันไปมานี่ นี่ก่อน
ดิจ้าที่สวยก่อนแล้วลูกแล้ว
มานี่
จ้าก่อน
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าเอ๊ะลูกสวัสดีอะไรได้นี่สวัสดีจ้าสวยๆ สวัสดีจ้า เด็กอะไรดื้ออย่างนี้ เด็กอะไรดื้อแท้นี่เด็กๆนี่เด็กตัวเล็กนี่ดื้อแท้นี่ใบบุญจอมขี้ดื้อจอมขี้ชน ไปไหม
<laughs> อ่ะ
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปของเราในวันนี้ครับก็ขอให้ เอฟ ซี ท่านมีความสุขมากๆนะครับวันนี้ <laughs> หยุด เดี๋ยวฟังก่อนไปหวัดดีแม่ๆก่อน ไปสวัสดีเขาก่อน มานี่ คุณ
ดีจ้าก่อนแล้วลูกแล้ว
สวัสดีจ้าแม่เออมาแล้ว
ดีจ้าสวยๆแล้วแล้วแล้วสวยๆ
จ้าจ้าสวย
ไหน
จ้าสวยก่อนเลย
หาแต่ของเล่นน่ะนะ
สวัสดีจ้าสวยก่อน พอแล้วเดี๋ยว ก่อนหมดสวัสดีจ้า
ดีจ้า
มันใช่เก่งได้คนนี้เก่งได้มาพ่ออุ้มมา
สวยๆแล้ว ดูสิคะควายขา
มาพ่ออุ้มมาพ่ออุ้มมาอบอบอบ เก่งเลยเก่งเลยเด็กดีนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อลองดูสิ นี่
ค่ะก็จบคลิปน่ารักน่ารักของน้องใบบุญไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน ไม่บุญสวัสดีก่อน สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะไปแล้ว
ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ